สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับ MFC Fund Update โดยคลิปนี้เราจะอัปเดตกองทุน MGF กันอีกครั้งค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐ ดัชนี S&P 500 ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากระดับต่ำสุดในเดือนตุลาคม 2565 แต่ระดับบวก 20% ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งทางเทคนิคถือเป็นสัญญาณของตลาดขาขึ้นรอบใหม่ โดยสถิติในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2493 หลังจากที่ดัชนี S&P 500 ปรับตัวขึ้นจากระดับต่ำสุด บวก 20% ดัชนี S&P 500 มักให้ผลตอบแทนเป็นบวกต่อเนื่อง เฉลี่ยบวก 10% ในอีก 6 เดือนข้างหน้า และบวก 17.7% ในอีก 12 เดือนข้างหน้า ผลการประชุมของคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงิน หรือ FOMC ของธนาคารกลางสหรัฐที่ประชุมเมื่อวันที่ 13-14 มิถุนายน 2566 มีมติเป็นเอกฉันท์ให้คงดอกเบี้ยที่ระดับเดิม 5.00 ถึง 5.25% ตามที่ตลาดคาดการณ์ แต่ส่งสัญญาณว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยยังไม่จบ โดยได้มีการปรับดอทพลอตของปี 2566 ขึ้น โดยค่ากลางถูกปรับขึ้นจาก 5.1% เป็น 5.6% หมายถึงดอกเบี้ยจะปรับขึ้นอีก 0.50% โดยมีคณะกรรมการ 12 จาก 18 ท่านที่มองดอกเบี้ยจะปรับขึ้นอีกอย่างน้อย 0.50% สำหรับปี 2567 ค่ากลางถูกปรับขึ้นจาก 4.3% เป็น 4.6% หรือปรับขึ้น 0.25% ในแง่การปรับลดดอกเบี้ย ดอทพลอตชี้ว่าปี 2567 จะมีการลดลง -1% จากเดิมลดลง -0.875% และปี 2568 ลดลง -1.25% จากเดิม -1.125% หรือรวมกันลดลง -2.25% ภายในปี 2568 ประธานธนาคารกลางสหรัฐระบุว่าคณะกรรมการส่วนใหญ่มองว่าดอกเบี้ยจะต้องปรับสูงขึ้นไปอีกจากระดับปัจจุบัน ประมาณการเศรษฐกิจของปี 2567 ได้ปรับ GDP ขึ้นจากเดิม 0.4% เป็น 1.0% อัตราการว่างงานณสิ้นปีปรับลงจากเดิม 4.5% เป็น 4.1% และเงินเฟ้อ Core PCE ปรับขึ้นจากเดิม 3.6% เป็น 3.9% เรามองว่าธนาคารกลางสหรัฐใกล้จะยุติวงจรอัตราดอกเบี้ยขาขึ้น โดยตลาดหรือ Fed Funds Futures คาดว่าธนาคารกลางสหรัฐจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% อีกครั้งหนึ่งในเดือนกรกฎาคม นอกจากนี้ ดัชนีราคาผู้บริโภค หรือ CPI เดือนพฤษภาคม ยังปรับตัวลงมาที่ระดับ 4.0% เมื่อเทียบปีต่อปี ลดลงจากเดือนก่อนหน้าที่ 4.9% เมื่อเทียบปีต่อปี ส่วนดัชนีราคาผู้บริโภคที่ไม่รวมราคาอาหารและพลังงาน หรือ Core CPI อยู่ที่ 5.3% เมื่อเทียบปีต่อปี ชะลอลงจาก 5.5% เมื่อเทียบปีต่อปีในเดือนก่อนหน้าเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นปัจจัยหนุนตลาดหุ้นสหรัฐในภาพรวม เราคงน้ำหนักการลงทุนในหุ้นสหรัฐเป็น Neutral และทยอยลงทุนเมื่อตลาดย่อตัว โดยเน้นลงทุนในหุ้นเติบโตคุณภาพดี หรือ Quality Growth Stock ที่มีความได้เปรียบในการแข่งขัน มีกำไรและรายได้เติบโตสม่ำเสมอ และมีองค์ประกอบของ ESG อย่างกองทุน MGF กองทุน MGF เป็นกองทุน Feeder Fund เน้นลงทุนในกองทุนหลักเพียงกองทุนเดียว คือกองทุน Threadneedle Lux Global Focus Fund บริหารจัดการโดย Columbia Threadneedle Investment ซึ่งเป็นบริษัทจัดการการลงทุน มูลค่าสินทรัพย์ภายใต้การบริหารจัดการ 68,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และมีผู้ร่วมงานทั้งหมดกว่า 2,500 คน โดยเป็นทีมผู้เชี่ยวชาญในการลงทุนกว่า 650 คนทั่วโลก ข้อมูลณ 31 มีนาคม 2566 โดยกองทุนหลักได้รับ Morningstar 5 ดาว และ Morningstar Sustainability 5 ลูกโลก กองทุนหลักบริหารการลงทุนเชิงรุกหรือ Active Management โดยคัดสรรหุ้นเติบโตคุณภาพดีที่สามารถเติบโตได้ดีในระยะยาว โดยใช้หลัก Five Forces กองทุนหลักมุ่งเน้นการลงทุนในหุ้นเติบโตคุณภาพดีที่มีองค์ประกอบของ ESG โดยคัดสรรบริษัทที่มีความได้เปรียบในการแข่งขันที่เติบโตอย่างโดดเด่นและยั่งยืน ที่มีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่ดีกว่าตลาดทั้งในช่วงตลาดขาขึ้นและขาลง พอร์ตการลงทุนมีลักษณะ High Conviction ลงทุนในหุ้น 30-50 บริษัท และมีระยะเวลาการถือครองหุ้นเฉลี่ยประมาณ 3-5 ปี พอร์ตการลงทุนปัจจุบัน ณ 30 เมษายน 2566 สำหรับ Country Allocation กระจายการลงทุนในสหรัฐ 59.3% ยุโรป 18.6% ญี่ปุ่น 7.6% อินเดีย 6.9% สำหรับ Sector Allocation กระจายอยู่ในกลุ่ม Information Technology 22.4% Financials 21.7% Healthcare 18.2% และ Industrials 10.2% โดยตั้งแต่ต้นปีกองทุน MGF สร้างผลตอบแทนบวก 13.63% ข้อมูลณ 16 มิถุนายน 2566 สำหรับผู้ลงทุนที่มีกองทุน MGF อยู่ในพอร์ตแล้ว หากมีกำไรสามารถขายทำกำไรส่วนเกินทุน หรือถือลงทุนต่อได้ค่ะ โดยสัดส่วนการลงทุนไม่ควรเกิน 15-30% ของพอร์ต สำหรับผู้ที่ยังไม่มีกองทุน MGF หรือมีอยู่ในพอร์ตน้อย สามารถทยอยลงทุนเมื่อตลาดย่อตัว ตามสัดส่วนและความเสี่ยงที่ยอมรับได้ สำหรับการลงทุนระยะกลางถึงยาว สำหรับท่านที่สนใจลงทุน สามารถติดต่อขอรับข้อมูล และคำแนะนำเพิ่มเติมได้ที่บลจ. MFC ค่ะ และทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับกองทุน MGF พบกันใหม่ใน MFC Fund Update คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อน ขอบพระคุณค่ะ